สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ เช้าวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่คอกวัวนะครับ วนเวียนอยู่ตรงคอกวัวนะครับ ที่อื่นยังไม่ได้ไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาคุยในเรื่องของ อาเชือกฟาง เชือกมัดฟางนะครับ ว่าเออเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างยังไง เดี๋ยวไปไปดูกันนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาเรานะครับ จะให้ฟางนะครับ ฟางมันก็จะมัดนะครับ อัดมาเป็นก้อนลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นก้อนนะครับ ทีนี้ หลายท่านนะครับ เวลาจะใช้งาน เราก็ต้องตัดนะครับ เพื่อที่จะคลี่ฟางออก คลี่ฟางออกเพื่อที่จะให้วัวกินง่าย กินง่ายขึ้นสองก็คือ เราจะได้รู้ว่า ในฟางมันมีอะไรหรือเปล่านะครับ การคลี่ออกมันก็จะบางทีมันมีเชือก เชือกพันกันเป็นก้อนก็มีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ อาจจะมีเศษอะไรติดอยู่ข้างในนะครับ ทีนี้ถ้าวัวกินเข้าไปมันก็จะตายได้นะครับ ท้องอืดเคยมีแล้วนะครับ เอาเชือกนี้เอาฟางนี่แหละโยนให้กินเป็นก้อนเลยแล้วไม่ได้คลี่ออก ปรากฏว่ามีปมเชือกนะครับ ที่เขาอัดฟางมันติดเข้าไปอยู่ อ่าเป็นเป็นมัดหนึ่งเลยนะครับวัวก็กินเข้าไป ท้องอืดตายนะครับผ่าท้องมาเอาเป็นเชือกเป็นก้อนเลยนะครับอยู่ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับ อันที่สองคือการตัดนะครับ การตัด เวลาเขาอัดฟางมันจะมีปมนะครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับ มัดอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะอยู่ฝั่งนี้หรืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวลาเราตัดนะครับ บางคนสักแต่ว่า ดึงมาปุ๊บก็ตัดเลยนะครับอ่าทีนี้ การตัดเลยมันก็จะเสียเชือกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตัด ปมมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ไม่ไม่ไม่สามารถที่แบบไปผูกไปอะไรได้ มันจะติดปมนะครับ งั้นเวลาตัด เวลาตัดเราต้องเลือกนะครับ เราต้องหานะครับว่าตรงไหนเป็นปม เนี่ยอย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงมุมข้างใดข้างหนึ่ง ปลายข้างใดข้างหนึ่งเมื่อ ปมปมของเชือกอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เราก็ตัด ตัดอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ นำเชือกนะครับ เชือกฟางไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะตัดอย่างนี้เลยเป็นคู่ เนี่ย ปึ๊บปมมันก็จะอยู่ปลายข้างหนึ่งเลย ทีนี้เราก็ได้เชือกฟางที่แบบยาวนะครับ ยาวเหยียดแบบนี้ อ่าเนี่ย เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยนะครับ เชือกฟางนี้ทน นะครับ เชือกมัดฟาง มันจะทนแดดทนลมนะครับ ทนฝน เนี่ยเอามาซ่อมแซมคอกวัวนะครับ เห็นไหมครับ มัดกับ ไม้ไผ่ อ่าอยู่ได้ทนนะครับไม่ขาดง่ายด้วย หรือจะเอาไปมัดกระสอบปุ๋ยเวลาเรา โกยปุ๋ยใส่กระสอบแล้วก็ไปมัดนะครับมัดปากถุง ดังนั้นเชือก เวลาเราตัด ก็ต้องตัดแบบนี้นะครับอย่าไปตัด ตรงกลางมันเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียเชือกครับแบบนี้มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับมันจะได้เชือกที่ยาวไม่ติดปมนะครับ เอาเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาเล่าสู่กันฟัง อ่าเผื่อบางคน อาจจะตัดแบบตรงกลางไปเลยแล้วติดปม ปมมันก็ขัดอยู่นะครับเวลาเราเอาไปใช้งานมันก็จะติดปม แบบนี้มันจะเป็นเชือกเส้นเส้นยาวเลยมันก็จะดีนะครับ เอาเป็นเคล็ดลับน้อยๆนะครับมาแชร์กันนะครับมาแชร์กัน ก็เช้านี้ก็นะครับให้กินอาหารข้น ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีฟางต่อนะครับ อันนี้บรรดาลูกๆนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับน้องลิซ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่รับชมอยู่ยังไงก็ ฝากรบกวนติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่า หลายท่านเข้ามาชมแล้ว ลืมนะครับ อยากจะให้ช่วยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ ทั้งเพจผลเจริญนะครับทาง Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้า เราก็จำหน่ายสินค้าอุปกรณ์เกษตรยาสัตว์ อาหารสัตว์นะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับท่านใดอยู่ใกล้หรือต้องการสั่ง ทางเน็ตก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะทยอยลงในเพจนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมวันนี้สวัสดีครับ